วัดพระเวฬุวันกลันทกนิวาปสถาน เป็นสถานที่กำเนิดวันพระหรือวันธรรมสวนะในพระพุทธศาสนา ในอดีตพระเจ้าพิมพิสารจอมราชาแห่งแคว้นมคธ พระองค์ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดพระเวฬุวันแห่งนี้ ได้กราบทูลขอประทานพุทธานุญาตกับองค์สมเด็จพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในศาสนาอื่นมีการชุมนุมประชุมเพื่อแสดงหลักธรรมของศาสนาตัวเอง แล้วเหตุใดไฉนเล่าในพระธรรมวินัยของเรานี้ใหญ่จึงไม่มีการชุมนุมประชุมเพื่อแสดงธรรมบ้าง พระพุทธเจ้าจึงทรงประทานพุทธานุญาตบัญญัติวันพระหรือวันธรรมสวนะขึ้นที่วัดพระเวฬุวันแห่งนี้ โดยพระองค์ได้บัญญัติในวัน8ค่ำและวัน15ค่ำหรือถ้าวันไหนเดือนขาดก็ให้เป็นวัน14ค่ำแทน ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม วันพระจึงเป็นวันที่พระองค์ทรงมีพุทธานุญาตให้ภิกษุได้ชุมนุมกัน และให้ภิกษุสามารถแสดงธรรมแก่บรรดามหาชนทั้งหลายได้ ในการต่อมาวันพระพวกเราพุทธบริษัทจึงได้ถือเอาวันนี้เป็นวันรักษาศีลเป็นวันงดเว้นความชั่วเป็นวันฟังธรรมเป็นวันประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นวันที่เพิ่มพูนกุศลธรรมเพิ่มพูนความดีให้มากยิ่งขึ้นกว่าวันปกติทั่วไป ถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติวันพระเป็นวัน8ค่ำหรือ15ค่ำ เพราะในสมัยอดีตมีการเก็บข้อมูลมีการเก็บสถิติปรากฏว่าทุกวันเพ็ญขึ้น15ค่ำที่จันทร์สุกสว่างไสว วันนั้นชาวบ้านมักจะชุมนุมกันเพื่อทำกิจการงานรื่นเริงมั่วสุมกันกินเหล้าเมายากันเล่นอบายมุขจนนำไปสู่การขาดสติแล้วก็นำไปสู่
การทะเลาะเบาะแว้ง การมีเรื่องมีราวกัน
ส่วนวันแรม15ค่ำวันคืนเดือนมืดเป็นวันที่มักจะมีโจรออกปล้นในยามที่คืนมืดสนิทนั่นเอง ดังนั้นวันนี้เป็นวันทำการของพวกโจรทั้งหลาย ส่วนวันพระจันทร์
ครึ่งซีก
คือวัน8ค่ำทั้งข้างขึ้นและข้างแรมมักจะเป็นวันที่อารมณ์คนปกติทั่วไปจะแปรปรวนแล้ววันนี้มีการเก็บข้อมูลกันมาว่าทุกวันนี้มักจะมีเหตุการณ์การข่มขืนกระทำชำเราจากบรรดาโจรปล้นสวาททั้งหลาย ด้วยเหตุนี้จึงมีการบัญญัติวันพระทั้งใน 8 ค่ำ 15 ค่ำขึ้น เพื่อให้มีการชุมนุมประชุมกัน เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อฟังธรรม ให้คนทั้งหลายที่ปกติอยู่ตามลำพังก็มาชุมนุมกันในคนหมู่มาก หรือถ้าอยู่ที่บ้านก็จุดเทียน ได้สวดมนต์ ได้รักษาศีล ได้เจริญภาวนา ส่วนหนึ่งก็เป็นการดึงคนจากที่เดิมจะไปมั่วสุมในอบายมุขเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมและฟังธรรม อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นจากภัยต่างๆด้วย ด้วยเหตุนี้วันพระจึงถือกำเนิดขึ้นในพระพุทธศาสนา เป็นวันศีล เป็นวันธรรม เป็นวันที่พวกเราพุทธบริษัทควรให้ความสำคัญในการทำสิ่งดี ทำบุญ สร้างบารมี สร้างกุศลให้มากยิ่งขึ้นกว่าปกติ แล้วเช่นนี้วันพระจึงจะมีคุณค่ากับพวกเรา แล้วเช่นนี้จึงจะเป็นการสนองคุณให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงประกาศพระสัทธรรม เพื่อให้เราทั้งหลายได้ค้นพบหนทางการออกจากทุกข์ ได้ค้นพบทางแห่งความสุขที่แท้จริง